สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอิ๋วจะพามาเรียนภาษาพาทีบทที่ 4 เรื่องกลัวทำไม เป็นภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยวันนี้เราจะมารู้จักคำนำเรื่องและฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ก่อนอื่น นักเรียนระมัดระวังเรื่องของการออกเสียงคำที่มีรอเรือ คำควบกล้ำ และอักษรนำกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ทาง ฟืน ยุง พัด กลัว เต็นท์ ผ้าม่าน ก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ไฟฉาย ตะเกียง ทุเรียน หินงอก หินย้อย ที่พัก อมยิ้ม แม่มด ล้อมวง พนมมือ เพชร ชื่อ กาง ร้าย ลืม มืด มุม จุด สุด โน้น คอย เดี๋ยว ทัน มัว อาจ สาบ เร่ง เอน เล็ก ลม ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย เหนื่อย ทำไม หายใจ ค่อนข้าง กำลัง กลางวัน สบตา แมลง เพลิดเพลิน ตะไคร้หอม อธิษฐาน เด็กๆ อย่าลืมอ่านทบทวนบ่อยๆ ฝึกอ่านคำที่มีรอเรือ คำควบกล้ำ และอักษรนำให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มอ่านเนื้อเรื่องกลัวทำไมกันเลยค่ะ กลัวทำไม วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว ฝนอาจจะตกในไม่ช้า คงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวัน ควานโพหันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆ คืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชร เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนีฝนไม่ทัน ภูผา น้ำใส หันมามองใบโบก ใบบัว ที่วิ่งตามพายมะปินมาอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็นกำลังใจ ลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้างจึงไม่ได้มองดูทาง จู่ๆฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พายมะปินยืนนิ่งอยู่กับที่ น้ำใสตกใจร้องกรี๊ด จับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัว เสียงควานโพบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้ลุงจุดไฟก่อนค่อยลงไป อะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้วหรือ มืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำ ภูผาตกใจ จนตัวแข็งแทบจะลืมหายใจ กลัว น่ากลัวจังเลย เมื่อควานโพจุดตะเกียง ในถ้ำจึงสว่างขึ้น ภูผาและน้ำใสลงจากหลังช้าง ควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบนก้อนหินใหญ่ ส่งไฟฉายให้แล้วพูดว่า รู้นะว่ากลัวอะไรอยู่ เอ้า ดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัว แล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟไปทั่ว ถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมนู้นเป็นที่พักช้าง ใบโบก ใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบนเพดานถ้ำ โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ ยังกับหนามทุเรียน ดูนั่น ดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่ หัวเป็นนก แต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าว คุณหินงอก ถูกใครจุดไฟหรือ มีน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอกหินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้า ก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดๆ ก็กลัวไว้ก่อนละ เป็นไงเด็กๆ หายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆแล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชร อากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมา พอก่อไฟอากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวง กินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอน ผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีก เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามา ตรงซอกหินใกล้ที่นอน ก็วางใบตะไคร้หอมสุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้ อธิษฐานขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใสสบตากันอมยิ้ม คิดในใจว่า นี่เรากลัวอะไร กลัวทำไม เข้าใจกันไหมเอ่ยเด็กๆ ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันหรืออ่านตามไม่ทัน นักเรียนสามารถกลับมาฟังซ้ำ อ่านซ้ำได้บ่อยๆ หรืออ่านทบทวนในหนังสือได้จนกว่านักเรียนจะเข้าใจชัดเจนเลยนะคะ และในวันนี้ครูอิ๋วก็มีเกมมาให้นักเรียนได้ฝึกเรียงประโยคนะคะ ซึ่งประโยคที่เราจะเรียงกันในวันนี้นั้น มีความสอดคล้องกับเรื่องกลัวทำไมที่เราเพิ่งได้ศึกษาไปข้างต้นค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูเกมกันเลยค่ะ เกมในวันนี้นะคะ ชื่อว่าเรียงให้รู้ค่ะ กติกาของเกมนี้คือ นักเรียนทดสอบเรียงคำที่คุณครูกำหนดให้เป็นประโยคโดยมีความสอดคล้องกับเนื้อเรื่องกลัวทำไมนั่นเองค่ะ ไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มข้อ1กันเลย ในข้อที่1นะคะ คำที่ให้มาได้แก่กำลังใจ ช้าง เพื่อน เด็กๆ ให้คุณครูอิ๋วให้เวลานักเรียน 10 วินาทีนะคะ เรียงข้อความนะคะ คำต่อไปนี้ให้กลายเป็นประโยคค่ะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ เด็กๆให้กำลังใจเพื่อนช้างเก่งมากค่ะเด็กๆ ต้องมีหลายคนแน่เลยที่ตอบถูกค่ะ ไปข้อที่2ต่อเลยนะคะ คำที่ได้มาได้แก่คำว่า กรี๊ด ตกใจ ร้อง น้ำใส เรียงเป็นประโยคกันค่ะ เฉลยค่ะ น้ำใส ตกใจ ร้อง กรี๊ด คุ้นๆเลยใช่ไหมคะ เพิ่งเจอเมื่อสักครู่นี้เองในเนื้อเรื่องนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ข้อที่3 คำที่ได้มาได้แก่คำว่า ตะไคร้หอม ยุง ไล่ ใช้ ได้ ลองเรียงเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตะไคร้หอม ใช้ไล่ ยุงได้ ต้องมีนักเรียนทางบ้านหลายคนแน่ๆเลยที่ตอบถูกเก่งมากเลยนะคะ ข้อที่4ค่ะ คำที่เราได้มาได้แก่คำว่า ดังก้อง หนัก ตก ฝน เสียง ลองเรียงเป็นประโยคกันค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยค่ะ ฝนตกหนักเสียงดังก้องนะคะ นักเรียนคะฝึกเยอะๆก็จะเรียงประโยคได้เก่งขึ้นนะคะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะ ข้อที่ 5 คำที่ได้มาได้แก่คำว่า ทุเรียน หนาม หินย้อย เหมือน และกับค่ะ ติ๊กตอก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 นักเรียนลองเรียงนะคะ ประโยคนี้คุ้นๆเลย เฉลยค่ะ คำเฉลยก็คือ หินย้อยเหมือนกับหนามทุเรียนเป็นประโยคที่ฟ้าใสและภูผาสนทนากันในถ้ำนะคะ นักเรียนเก่งมากเลยนะลูกในวันนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือต้องฝึกฝนด้วยตนเองบ่อยๆ อ่านซ้ำบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถเข้ามาฟังซ้ำได้หลายๆครั้งเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะครูอิ๋วต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมว่าภาษาไทยนั้นไม่ยากอย่างที่คิด เปิดใจสักนิดแล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ครูอิ๋วขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ